วันนี้ค่ะมาร่วมงาน BEAUTRIUM ครบรอบ สิบสาม ปีเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมเป็นไงบ้างเหรอฮะก็รู้สึกดีใจฮะนี่ก็เป็นการร่วมเฉลิมฉลองยินดีครั้งแรกของผมกับ BEAUTRIUM นะก็รู้สึกดีใจฮะที่ได้เข้าร่วมกับครบรอบเฉลิมฉลองฮะสิบสามปีผมก็ขออวยพรแล้วกันขออวยพรให้ BEAUTRIUM เนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มียอดขายสูงขึ้นไปเรื่อยๆทุกๆปีฮะแล้วก็สำเร็จยิ่งขึ้นไปอีกครับ
อ่าวันนี้คุณเก้ามาเป็นตัวแทนของ
ของแบรนด์อะไร
แบรนด์
ของแบรนด์จุ๊บครับผมก็เป็นแบรนด์เช็ดเครื่องสำอางนะฮะที่อ่อนโยนต่อผิวครับยังไงก็ฝากไว้กับทุกๆคนด้วย
อ่าแนะแนะนำแนะนำให้แฟนๆหน่อยแบรนด์
แนะนำเหรอฮะก็แบรนด์จุ๊บเนี่ยเป็นแบรนด์ที่อย่างที่บอกนะฮะว่าอ่อนโยนต่อผิวมากสามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเป็นผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนแล้วก็อ่อนโยนต่อผิวแพ้ง่ายแล้วก็เหมาะทั้งสภาพผิวแห้งแล้วก็ผิวแบบ
ดียังไง
ผิวแบบผิวแพ้ง่ายอะไรแบบนี้ครับ
ซึ่งซึ่งปกติพี่เก้าก็ใช้อยู่แล้ว
ใช้อยู่แล้วครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ต้องแต่งหน้าทำงานทุกวันเลยก็ต้องมีผลิตภัณฑ์เช็ดทำความสะอาดครับ
แล้วเราเราในแบรนด์แบรนด์จุกนี่มีมีผลิตภัณฑ์อย่างอื่น
อะไรนะครับ
ในผลิตภัณฑ์
มีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นอีกไหม
มีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นอีกไหมอันนี้ผมผมไม่ทราบเหมือนกันฮะ ผมมาในตัวแทนของผลิตภัณฑ์เช็ดทำความสะอาดหน้า
อ่า
เป็น item เด็ดเนาะ
เป็น item เด็ดเลยฮะที่อยากจะแนะนำกับทุกๆคนเลย
มาพูดถึงผลงานของตัวเองบ้างค่ะ ตอนนี้
ครับผม
มีผลงานอะไรให้เราติดตามชมกัน
ตอนนี้เหรอฮะที่กำลังเปิดกองอยู่ก็เป็นละครสิ้นแสงตะวันฮะก็กำลังอยู่ขั้นตอนการถ่ายทำอยู่ฮะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวจะมีภาพยนตร์เรื่องตาม Follow ก็ตอนนี้เลื่อนฉายนะตอนแรกกำหนดเดิมก็จะฉายอยู่ตอนช่วงกันยาตุลาแต่ตอนนี้เลื่อนฉายยังไม่มีกำหนดครับได้ได้ สรุปความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ฟังอีกที
อ่าโอเคให้ให้อวยพรอีกรอบหนึ่งนะ
ให้อวยพรอีกรอบนะ
อวยพรปิดท้ายหน่อย
ก็ขออวยพรให้กับ BEAUTRIUM นะครับผมก็อยู่คู่คนไทยเป็นนานๆแล้วก็เป็นที่รักของคนไทยเป็นนานๆแล้วเติบโตขึ้นทุกๆปีเลยครับ
อ่ะให้ให้ฝากคอนเสิร์ตคู่กับน้องพีพี
อ๋อ fan meet เหรอฮะ fan meet กับน้องพีพีก็สิบแปดตุลาคมนี้นะฮะก็ตั๋วขายหมดเรียบร้อยแล้วก็ฝากถึงทีมหน้าจอแล้วกันเดี๋ยวเราอาจจะมีแบบว่า
เออ ไลฟ์ stream
เป็นแบบ live streaming มาเปิดให้อะไรอย่างนี้ก็ฝากทุกคนเป็นทีมหน้าจอหรือทีมต่างจังหวัดทีมต่างประเทศเนี่ยฝากด้วยแล้วกันครับก็สนับสนุนพวกเราด้วยครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเราจะตั้งใจซ้อมคอนครั้งนี้ครับ
อ่ะความรู้สึกแรกที่รู้ตอนที่แบบบัตรโซเอาเป็นไง
ดีใจครับดีใจฮะเพราะตอนแรกก็ไม่ไม่คิดหรอกฮะว่าจะโซเอาหมดไวขนาดนี้เต็มที่ก็แบบที่คิดไว้ก็อาจจะประมาณ
ดีใจ
สองสามวันหรือหนึ่งสัปดาห์อันนี้แต่แบบเก้านาทีอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายมากๆก็รู้สึกดีใจครับ
เออเป็นเลขนำโชคของเราเลยถูกไหมเก้าเก้านาทีเป็นเลขนำโชคเลยไหมเก้านาทีนะ
อะไรนะครับ เป็นเลขนำโชคผมเลยฮะก็เก้าก็หมดเก้านาทีเลยฮะ
แล้วน้องน้องน้องพีพีล่ะว่ายังไงบ้าง
น้องก็ดีใจครับน้องก็ดีใจตอนนี้ก็ ดีใจฮะแล้วอยากแบบว่าอยากจะพยายามก็ค่อนข้างกดดันเหมือนกันนะพอแบบว่าเห็นกระแสตอบรับมันดีขนาดนี้ก็จะพยายามตั้งใจซ้อมโชว์ให้ออกมาดีมากที่สุด
มี spoil โชว์หน่อยไหม
มี spoil โชว์นะฮะก็ร้องเพลงอะไรแบบนี้แหละครับ
ซ้อมซ้อมไปถึงไหน
ตอนนี้ซ้อมไปถึงไหนแล้วก็
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ผมพร้อมมากครับ
ขึ้นโชว์พรุ่งนี้ได้เลย
ใช่
อ่ะให้ให้ฝากให้ฝากถึง
ครับ
BEAUTRIUM อีกที
ให้ฝากถึง BEAUTRIUM อีกรอบเหรอฮะ ครับผมก็ขอ อะไรเนี่ย เปล่าครับเปล่าก็ขอให้ BEAUTRIUM นะครับเป็นที่รักกับคนไทยเป็นนานๆนะครับอยู่คู่คนไทยเป็นนานๆยอดขายเฮงๆปังๆตลอดทั้งปีเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากครับที่เชิญผมมาร่วมงานครั้งนี้
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ไม่